สวัสดีนะครับจากคลิปที่แล้วนะครับเราได้ใช้ตัวบอร์ดแสดงผลนะครับก็คือจะเป็นบอร์ดตัวนี้นะครับก็แสดงผลได้8หลัก มันก็จะเหมาะสำหรับพวกงานเคาน์เตอร์หรือว่างานแสดงผลอะไรต่างๆในวันนี้นะครับเราก็ยังจะคงใช้ในส่วนของ Arduino Nano นะครับแต่ว่าเราจะเปลี่ยนบอร์ดนะครับโดยที่บอร์ดจะใช้งานเนี่ยนะครับจะเป็นในลักษณะของบอร์ดที่เป็นบอร์ดแบบนี้นะครับ ซึ่งในลักษณะของบอร์ดแบบนี้นะครับมันเป็นบอร์ดที่ใช้ในการแสดงตัวเลขอย่างเดียว นะครับก็โดยส่วนใหญ่เนี่ยก็จะไปใช้พวกนาฬิกานะครับเนี่ยจะเห็นได้ง่ายๆจะมีจุด ซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะครับก็จะเป็นในลักษณะของพวกนาฬิกา โดยในที่นี้นะครับเราจะใช้ ตัวบอร์ด Arduino นะครับ ในลักษณะดังนี้นะครับ ไป control นะครับ ในส่วนของตัวนาฬิกาซึ่ง ตัวอุปกรณ์ชนิดนี้นะครับ มีมากมายหลายแบบนะครับตัวนี้สำหรับอุปกรณ์ตัวนี้นะครับเราเรียกมันว่าเป็น Realtime clock ตัวนี้เป็นถ่านนะครับ ซึ่งในลักษณะของถ่านก็จะเป็นถ่านคล้ายๆถ่านในลักษณะแบบนี้นะครับถ่าน3โวลต์ ก็หาซื้อได้ทั่วๆไปนะครับแล้วเราก็จะมาใส่ ตัวอุปกรณ์ตัวนี้นะครับปกติก็จะมีอยู่ด้วยกัน4สายสัญญาณนะครับ มีสายอะไรบ้างนะครับก็คือจะเป็นสาย clock สาย Data สายไฟแล้วก็สาย ground นะครับ เหมือนกันนะครับตัวนี้ก็จะมีสายในส่วนของ clock Data ไฟแล้วก็ ground นะครับ ก็ใช้คล้ายๆกันเพียงแต่ว่าจะเป็นชิปคนละเบอร์นะครับการออกแบบก็คือเราจะทำนาฬิกาโดยใช้ display ที่ได้แสดงในก่อนหน้านี้นะครับก็เริ่มจากในส่วนของตัวเราจะต้องมีในส่วนของตัว Arduino นะครับ ซึ่งในที่นี้เราใช้ Nano นะครับซึ่งในส่วนของ Arduino Nano เนี่ยมี Input ที่ป้อนเข้ามาให้กับระบบ นะครับ ก็คือเป็นในส่วนของโมดูลที่เราเรียกมันว่าโมดูลแบบ RTC โดยในที่นี้นะครับเราจะใช้ขา Analog A4 แล้วก็ A5 นะครับในการต่อ โดยถามว่าขา A4 เป็นอะไรนะครับ ในที่นี้ขา A4 เนี่ยเป็นในส่วนของ Data นะครับ A4 จะเป็น SDA ก็จะเป็นส่วนของ Data นะครับแล้วก็ในส่วนของขา A5 นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ SCK ก็จะเป็นในส่วนของ clock นะครับ ตรงนี้จะต่อกับขา A4 และขา A5 นะครับ ขา Analog ในกรณีที่เราไม่แก้ไขนะครับ นี่คือ library กำหนดมาไว้นะครับ แต่เราสามารถแก้ไขได้นะครับ ส่วนตัวแสดงผลนะครับ เราจะใช้ตัวแสดงผลที่เป็นในลักษณะของตัว Display นาฬิกาก็คือเป็น 7 segment นะครับ ขนาด 4 หลัก ที่มันมีการแสดงผลตัวเลข แล้วก็แสดงผลในส่วนของ colon ด้วยนะครับ ตัว 7 segment 4 หลักเนี่ยนะครับ ก็ในลักษณะของการต่อใช้งานนะครับ ก็จะต่อในส่วนเป็นอุปกรณ์ Output โดยในลักษณะเราก็จะต่อขา 2 นะครับ กับขา 3 ขา 2 เนี่ยจะเป็นขา Data DIO นะครับ Data Input Output นะครับ ส่วนขา 3 นะครับ SCK ขา 3 นี่ก็จะเป็นในส่วนของขา clock นั่นเองนะครับ ดังนั้นเนี่ยลักษณะการต่อวงจรเนี่ยก็จะเป็นง่ายๆดังนี้นะครับ เนื่องจากเราใช้โมดูลทั้ง 2 อันนะครับ โมดูล Realtime clock ตัวนี้นะครับ แล้วก็โมดูลในส่วนของการ Display ตัวนี้นะครับ ต่อไปนะครับ เราก็จะไปดูในส่วนของการประกอบวงจรจริงนะครับ ว่าเราจะประกอบวงจรจริงอย่างไร ในลักษณะในการต่อวงจรนะครับ ก็จะมีรูปแบบการต่อในลักษณะดังนี้นะครับ ก็คือในที่นี้นะครับ ตัวบอร์ดนี้เนี่ยผมได้ใช้บอร์ด expansion ก็คือตัวนี้นะครับ เพื่อให้ง่ายในการต่อ โดยปกติแล้วเนี่ยตัวนาโนมันจะมีขนาดเล็กนิดเดียวก็คือเท่านี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นบอร์ดขยายเพื่อให้ต่อง่ายเฉยๆนะครับ แต่ว่าเวลาเราใช้งานจริงเราอาจจะนำไปลงปริ้นก็ได้นะครับ โดยขาที่ต่อใช้งานสำหรับในส่วนของตัวแสดงผลนะครับ ในส่วนนี้นะครับ เราจะใช้ขา 2 ขา ขา clock นะครับ ในส่วนของขา clock เนี่ยจะต่อกับขา 3 แล้วก็ขา Data จะต่อกับขา 2 นะครับ ดังนี้เลยนะครับ ขา clock นะครับ สายสีเหลืองต่อกับขา 3 นะครับ แล้วก็สายสีแดง หรือว่าสายสีส้มเนี่ยนะครับ จะต่อกับขา Data แล้วฝั่งนี้นะครับสำหรับตัว Realtime clock นะครับ ก็จะใช้สาย Data 2 เส้นนะครับ สาย clock กับสาย Data นะครับ ซึ่งในส่วนของสาย clock นะครับ จะต่ออยู่กับขา A5 แล้วก็สาย Data ต่ออยู่กับขา A4 นี่เป็นค่า default ของตัว library มันนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราจะไปลองดูว่าการเขียนโปรแกรมเราจะเขียนอย่างไรสำหรับในการควบคุมตัวอุปกรณ์ชิ้นนี้นะครับ ในส่วนต่อไปนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของอธิบายโปรแกรมนะครับ ในส่วนนี้เรามีไลบรารีที่ต้องเรียกใช้งานอยู่ 4 ตัวนะครับ พวกนี้จะต้องไปดาวน์โหลดมาก่อนนะครับ ในส่วนของไลบรารีที่เรียกใช้งาน ถ้าในกรณีที่หาไม่เจอนะครับ เดี๋ยวผมจะส่งให้นะครับ ก็ให้คอมเมนต์มาในคลิปนะครับ โดยในลักษณะนะครับก็คือบรรทัดนี้นะครับเป็นการบอกว่าเราจะสร้าง Object ใหม่ที่ชื่อว่า RTC นะครับ ซึ่ง RTC ในที่นี้นะครับจะเป็นตัวที่จัดการเกี่ยวกับเรื่องของฐานเวลานะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็กำหนดในส่วนขา 2 กับขา 3 ซึ่งในที่นี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของตัว Display นะครับ ก็คือตัวหน้าจอ 7 segment นะครับ แล้วนะครับก็ทำการเรียกนะครับเรียก library ซึ่งเราสร้างเป็น Object ที่ชื่อว่า Display 1 นะครับ โดยตัว Display 1 เนี่ยก็มีขาตามตำแหน่งดังนี้นะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ ก็สร้างตัวแปรนะครับ โดยสร้างตัวแปร array ขนาด 4 ตัวอักษรนะครับ ก็ในที่นี้ก็คือจะเอาเป็นเลข 4 หลักนั่นเองนะครับ ก็คือเลขหลักพัน หลักร้อย หลักหน่วย แล้วก็หลักสิบที่จะแสดงผลนะครับ แล้วก็ในส่วนที่เหลือนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของตัวแปรที่เก็บค่าเวลาชั่วโมงปัจจุบันนะครับ แล้วก็เวลานาทีปัจจุบัน ก็เอาไว้สำหรับแสดงผลบนจอ 7 segment นะครับ แล้วในส่วนตัวแปรนี้นะครับ จะเอาไว้ใช้ในการกระพริบในส่วนของตัวโคลอนตรงระหว่าง Display 2 หลักระหว่างชั่วโมงกับนาที หลังจากนั้นนะครับก็มาดูในส่วนของการ setup กำหนดอะไรบ้างนะครับ ตัวนี้เอาไว้ดูผล Serial Monitor เฉยๆนะครับ ถ้าเราเขียนใช้งานจริงเราอาจจะไม่ใช้ก็ได้นะครับ และตัวนี้นะครับเป็นตัวที่ใช้ในการรอนะครับ รอว่ามีสัญญาณ Serial หรือเปล่า หมายถึงว่าถ้าต่อ Serial ได้ก็ทำงานต่อไปนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็พิมพ์ข้อความออกทาง Serial Monitor นะครับว่าตอนนี้เราใช้ตัว DS1307 RTC นะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับก็ทำการเปิดนะครับในส่วนของ I2C นะครับ แล้วก็ทำการ start นะครับในส่วนของ Real Time Clock นะครับ ให้มันทำงาน แล้วก็ทำการเช็คนะครับว่า Realtime clock เนี่ยมันทำงานหรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดว่ามันไม่ทำงานนะครับ ก็จะให้พิมพ์ข้อความออกทาง Serial Print นะครับ หรือว่าทางมอนิเตอร์ของเราเนี่ยนะครับว่า RTC not running นะครับ ก็คือในกรณีที่ RTC ไม่มีฐานหรือว่าไม่ได้ต่ออยู่ นะครับ ถ้าในกรณีที่ มันมีอยู่นะครับ ก็จะทำการ อัปเดตเวลานะครับ ซึ่งในส่วนนี้นะครับก็จะเป็นอัปเดตเวลาจากฐานเวลาปัจจุบัน พอเสร็จแล้วก็จะมาในส่วนของการแสดงผลนะครับ ก็คือ ในส่วนของ Display 1 ที่เราสร้างไว้เมื่อกี้นะครับ ที่เป็นในส่วนของตัว 7 segment ที่ใช้ในการแสดงผลเนี่ย ก็ เซตให้มันพร้อมใช้งานนะครับ แล้วก็ Initial นะครับ ให้มันทำงาน นะครับ หลังจากนั้นนะครับ มาดูในส่วนของ loop นะครับ ในส่วนของ loop ก็จะมีการ โหลดเวลาปัจจุบันนะครับ ตรงนี้คำสั่งนี้เป็นการโหลดเวลาปัจจุบัน ในเวลาปัจจุบันเนี่ย ก็จะมีทั้งปี ทั้งเดือน ทั้งวันนะครับ ตรงนี้นะครับ สามารถเรียกดูได้ แต่ 7 segment ของเราเนี่ยนะครับ มันมีแค่ ชั่วโมงกับนาที เพราะฉะนั้นตรงนี้จะไม่สามารถแสดงใน 7 segment ได้ แต่ในที่นี้ผมปริ้นออก ตัว serial monitor นะครับ ก็จะเห็นเป็น ค่าเวลานะครับ ในส่วนของวันเดือนปีอยู่นะครับ ส่วนอีก 3 ส่วนที่เหลือนะครับ ก็คือจะเป็นชั่วโมง นาที แล้วก็วินาที 7 segment ของเราก็ไม่สามารถแสดงวินาทีได้ นะครับ เนื่องจากมันมีแค่เพียง 4 หลัก เพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนนี้นะครับ ผมก็จะเอาไปแสดงในส่วนของ Serial Monitor นะครับ หลังจากนั้นในส่วนฟังก์ชันชุดนี้ ก็จะเป็นในส่วนของการแสดงผลโคลอนนะครับ ให้มันเกิดการกระพริบติดและก็ดับนะครับ สลับกัน ก็จะเป็นการสั่ง point on แล้วก็ point off เฉยๆเนี่ยนะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ ทำการเก็บค่าตัวแปรนะครับว่า ปัจจุบัน ชั่วโมงเนี่ยเอาไปเก็บไว้ใน hour now นะครับ แล้วก็ นาทีก็ไปเก็บไว้ในตัวแปรที่ min now โดยเรียกค่าปัจจุบันของฟังก์ชันไว้นะครับ ว่ามันมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ นะครับ แล้วก็ไปเรียกฟังก์ชันที่ชื่อว่า calculate digit นะครับ ก็ส่งค่าชั่วโมงกับค่านาทีเข้าไป ซึ่งถามว่าไอตัว calculate digit เนี่ยมันทำงานอะไรบ้างนะครับ ก็มาดูในส่วนนี้นะครับ ก็มีการ ตัดนะครับ ตัดในส่วนของตัว ค่านะครับ ซึ่งในที่นี้นะครับทำการ mod 10เนี่ยเพื่อแยกหลักหน่วยกับหลัก10ออกจากกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตรงจุดนี้เป็นการแยกหลักหน่วยกับหลัก10ส่วนตรงจุดนี้นะครับเป็นการแยก หลักร้อยกับหลักพันออกจากกันนะครับ โดยการ mod นะครับ mod ก็คือหารเอาแต่เศษนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเศษเหลือเท่าไหร่ก็เอาตัวเศษนั่นนะครับมาแสดง เสร็จแล้วนะครับ ค่าต่างๆเนี่ยนะครับ ก็คือ digit 0 digit 1 digit 2 digit 3เนี่ยนะครับ ก็เอาไปใส่ในส่วนของ digital array นะครับ ก็คือเลขหลักพันหลักร้อย หลักสิบแล้วก็หลักหน่วย นะครับ แล้วสุดท้ายก็สั่งโชว์นะครับ โชว์ในส่วนของหน้าจอออกไป นี่ก็คือ ในส่วนของการแสดงผลทั้งหมดนะครับ ส่วน ฟังก์ชันตัวนี้มีไว้ทำอะไรนะครับ ฟังก์ชันตัวนี้ เป็นฟังก์ชันที่ใช้ในการแสดง 2 หลัก ถามว่า มันเป็นยังไง ก็คือ ในกรณีที่ตัวเลขอ่ะ มันออกอย่างเช่น ผมจะยกตัวอย่างนะครับ อย่างเช่น วินาทีเป็นเลข 5 อย่างเงี้ยนะครับ 5 วินาที ซึ่งในความเป็นจริงการโชว์ก็ต้องเป็น 05 นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้เลข 0 มันไม่มี ดังนั้นฟังก์ชันนี้เป็นฟังก์ชันเติมเลขให้มันครบ 2 หลักนะครับ เพื่อให้มันโชว์อย่างเช่น 5 วินาทีก็เป็น 05 วินาทีในลักษณะนี้นะครับ ดังนั้นฟังก์ชันตัวนี้ใช้ในการโชว์เลขให้มันครบ 2 หลัก ในไม่ว่าจะเป็นหลัก หน่วยนะครับ ในส่วนของวินาที นาที ชั่วโมง หรือวัน หรือเดือนนะครับ เป็นลักษณะนี้นะครับ นี่ก็คือ ในส่วนของโปรแกรมทั้งหมดนะครับ ต่อไปนะครับเราก็คงจะไปดูในส่วนของ ผลการรันนะครับ ว่าพอเรา burn โปรแกรมแล้วเนี่ยได้ผลการรันอย่างไร ต่อไปนะครับเรามาดูในส่วนของเมื่อเราเขียนโปรแกรมแล้ว burn โปรแกรมลงไปในตัวบอร์ดแล้วนะครับ จะได้ผลการรันออกมาเป็นอย่างไรนะครับ ผมต่อไฟจาก power bank นะครับ สังเกตนะครับ ตัวนี้ก็คือ ผลของเวลานะครับ ตอนนี้เวลาปัจจุบันอยู่ที่ 19:38 นะครับ ลองเช็คดูจากนาฬิกานะครับ 19:38 นาที นี่คือค่าโดยเวลาโดยประมาณนะครับ ก็จะค่อนข้างตรงนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับ โดยตัวโปรแกรมนะครับ ทุกๆ ครั้งที่มีการสตาร์ทนะครับ ในกรณีที่มีการ burn โปรแกรมเนี่ย ก็จะดึงค่าจากเวลาจริงที่เกิดขึ้นในคอมพิวเตอร์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้ก็เวลาก็จะตรง เนื่องจากเรายังไม่ได้ใส่อุปกรณ์พวกคีย์บอร์ดนะครับ เข้าไปที่จะสามารถป้อนเวลาให้กับ ตัว Real Time Clock ตัวนี้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวโปรแกรมก็จะเขียนดึงเวลาตรงนะครับ ก็จะมีลักษณะคร่าวๆดังนี้นะครับ ในส่วนของการนำตัว Display ตัวนี้นะครับ ไปใช้ในการแสดงผลเวลาร่วมกับในส่วนของ Arduino Nano นะครับ ไปเรามาดูนะครับในส่วนของเวลาเทียบกับในส่วนของ Serial Monitor นะครับ ซึ่งในส่วนนี้ลองสังเกตดูนะครับว่าผลที่ได้ ตัวนี้นะครับ จะเห็นได้ว่าค่าเวลานะครับ มันเป็นค่าเวลาเดียวกันเนี่ย 19.46 นะครับ 19.47 นะครับ เป็นในลักษณะดังนี้นะครับ นี่ก็คือเวลาที่ได้ปริ้นลงในส่วนของตัว Serial Monitor เทียบกับค่าเวลาจริงนะครับ ก็เป็นเวลาเดียวกัน